หนึ่งเดียวของรถไฟไทยที่ใช้ระบบไฟฟ้าหรือว่า อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคำว่า อี วี นะครับย่อมาจาก Electric Vehicle ซึ่งใช้ได้กับพาหนะทุกพาหนะเลย และรถไฟก็เป็นหนึ่งครับที่จะใช้ระบบ อี วี ได้ ซึ่งมันจะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมาก ๆ เลย เพราะมันใช้ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และในที่สุดนะครับ ไทยก็ทำสำเร็จครับ โดยหัวรถจักรไฟฟ้าหรือว่า EV Locomotive ภายใต้ชื่อว่า My Locomotive ครับ จากการทำงานร่วมกันครับของ อี เอ พลังงานบริสุทธิ์ การรถไฟแห่งประเทศไทย และ ซี อาร์ อาร์ ซี ซึ่งเป็นบริษัทผลิตรถไฟใหญ่ในประเทศจีน และนี่ครับ ก็คือหัวใจของ My Locomotive ครับ แบตเตอรี่ขนาดมหึมาขนาด สี่จุดหนึ่ง เมกะวัตต์ ชาร์จประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง วิ่งได้ไกลกว่า สามร้อย กิโลเมตรทีเดียวครับ เอาไว้ลากตู้ขบวนสินค้าก็ได้ ลากตู้ผู้โดยสารก็ได้ และที่สำคัญครับ ลดมลพิษและ มันเงียบมาก แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่เรามักจะไม่ได้พูดถึงก็คือ การทดสอบเจ้าน้องยักษ์เขียวคันนี้ครับ โดยปัจจุบันสถาบันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบบราง องค์การมหาชนหรือว่าสทรนะครับ ได้กำลังพัฒนาร่างมาตรฐานด้วยกัน ห้า ตัว หนึ่ง คือตัวของแบตเตอรี่ สอง มาตรฐานการทดสอบสถานีชาร์จแบตเตอรี่ มาตรฐานการทดสอบเสียง และมาตรฐานการทดสอบการสั่นสะเทือน และมาตรฐานการทดสอบความเข้ากันได้ทางแม่เหล็กไฟฟ้า สรุปได้ว่าหัวรถจักร อี วี นั้นนอกจากจะช่วยพัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมระบบรางไทยแล้ว ยังช่วยให้การขนส่งในระบบรางของไทยนั้น เป็นไปได้ด้วยความยั่งยืนอีกด้วยนะครับ และถ้าอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับรถไฟอีกนะครับ คอมเมนต์มาตามด้านล่างนี้เลยนะครับ และสิ่งที่จะเล่าให้ฟังในคลิปนี้ก็คือ